วัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องราชาหัวยิกนะครับผม
You make me feel so.
วันนี้นะครับเราจะมา reaction ตัวอย่างใหม่ล่าสุดนะครับของ Spider-man no way home นะครับผม บอกเลยว่าเพิ่งปล่อยมาเมื่อเมื่อเช้านี้ที่ผ่านมาเลยนะครับผมผมก็ยังไม่ได้ดูนะก็มาดูก่อนนะครับผมก็มาดูพร้อม reaction นี่แหละครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วไปชมกันแล้วผมไปเรามาดูเลยนะครับผมเปิดแป๊บนึงนะอ่ะไปเปิดเสียงแป๊บ
Ever since I got bit by that spider, I've only had one week where my life has felt normal. That was when you found out.
When you botched that spell where you wanted everyone to forget that Peter Parker's Spider-Man, we started getting some visitors.
อิงกับเล่นว่ะ
From every universe.
อิเล็กโตครับผู้ชมชุดใหม่เมื่อกี้ด็อกเตอร์ออคโตปัส
Hello, Peter.
โอ้โหต่อสู้ครับผมโอ้โห
You're not Peter Parker.
I'm sorry, what was your name again?
Doctor Otto Octavius.
Wait, no, seriously, what's your actual name?
There are others out there. We need to send them back. So, Scooby-Doo this crap.
You know, all this is kind of your mess. I know a couple of magic words myself, starting with the word please.
Please, Scooby-Doo this crap.
You're flying out into the darkness to fight ghosts.
What do you mean?
They all die fighting Spider-Man.
Yeah, Spider.
It's their fate.
โอ้ยอีกปิ๊บ
I'm sorry, kid.
Yeah, me too.
Don't.
ขโมยอะไรวะกล่องอะไรเห็นเนี่ย
Look, there has to be another way.
There isn't. They're a danger to our universe.
You're not gonna take this away from me.
Peter, you're struggling to have everything you
เดี๋ยวโดกินกอบลิน
while the world tries to make you choose.
โอ้โหลิซ่าลิซ่าไทยแมน
This is all my fault. I can't save everyone.
โอ้โหโอ้โห โห ปีเตอร์ปีเตอร์ไหวปะวะ อีกที เฮ้ย ไม่เอานะไม่ตายนะไม่ตายนะ เอาเลย กระจกตายไปเนี่ย
What's happening?
They're starting to come through, and I can't stop them.
เฮ้ย หลุดเข้ามาอีกเหรอคืออะไรอ่ะ
Exclusively in cinemas.
เฮ้ยหลุดหลุดเข้ามาอีกคืออะไรวะพี่ชม คือมีตัวอื่นเข้ามาอีกเหรอ โอ้โหสุดยอดจริงอ่ะ โอ้โหตัวอย่างนี้ สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงนะครับ โอ้โห ไม่คิดเลยนะว่าตัวอย่าง Spider-Man เนี่ยทำให้เราตื่นตาใจเท่ากับ Endgame ได้เลยนะผม สุดยอดจริงนะครับ ปรับกล้องมาหนึ่งนะ แล้วก็เรื่องนี้เหมือนจะเป็นการ มีตัวร้ายเยอะมากที่สุดในจักรวาล Spider-Man เลยว่าได้นะ มี Sinister Six อะไรก็ได้หกคนพอดีนะครับมีนี่เลย Octopus Doctor Octopus หนึ่งคนนะครับผมแล้วก็ มี Green Goblin นะครับ มี Electro นะครับแล้วก็ มี Sandman นะครับ มี Lizard นะครับผมห้า อีกตัวนึงคืออะไรวะ อีกตัวนึงคืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมเปิดแล้วนึงนะ ขอกรอดูก่อนบางทีแบบจับไม่ได้นะ เดี๋ยวขอขอกรอดูก่อน มันต้องกอเพราะบางทีมันแบบ แต่เมื่อกี้ผมเห็นมี Green Goblin สองตัวไม่ใช่เหรอวะ ใช่ไหม มี Green Goblin สองตัวใช่ไหม มี Green Goblin สองตัวนะครับผู้ชม มี Green Goblin สองตัวนะในเรื่องนี้แล้วก็ Sinister Six เนี่ยไม่ใช่ Sinister Six มันขายตัวหนึ่งไม่รู้ตัวอะไรด้วยซ้ำ ซึ่งผมว่าจะเป็นเอ่อตัว เพราะว่าในตัวอย่างมันจะมีฉากหนึ่งผู้ชมเป็นฉากที่ มี Green Goblin อีกตัวหนึ่ง แต่ เป็น Green Goblin เหมือนกันแต่ตัวที่โผล่มาตัวที่สองเนี่ยมันไม่มีหน้ากาก Green Goblin เว้ยเป็นเป็นหน้าคนเลย ซึ่งมันเดาว่าน่าจะเป็นแฮร์รี่ออสบอร์นจาก The Amazing Spider-Man ภาคสองก็ได้ที่เป็นฉบับของแอนดรูว์ การ์ฟิลด์นะไม่แน่ใจนะแต่เราเดาว่าจะเป็นน่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นเขานะครับ แล้วก็เราจะได้เห็นชุด Spider-Man เยอะแยะมากมายนะในตัวอย่างนี้จะเห็นชุดดำนะครับผม ชุดที่เป็นชุดใหม่ชุดชุดแดงเหมือนเป็นแบบชุดชุดใหม่นะครับผมแล้วก็เห็น Iron Spider ด้วยนะ เห็นเยอะนะในภาคนี้แล้วก็เห็นชุดดำแดงที่เขาใส่ตั้งแต่เขาสร้างจาก Far From Home นะครับเห็นเลย แต่ตัวอย่างนี้ไม่เห็นสไปเดอร์แมนอีกสองคนนะครับ แอนดรูว์ การ์ฟิลด์กับไม่ใช่ฟักยู แอนดรูว์ การ์ฟิลด์กับ แซมเรมี่ไม่ใช่แซมเรมี่แอนดรูว์ การ์ฟิลด์กับโทบี้แม็กไกวร์ไม่เห็นนะครับก็ แต่ตอนสุดท้ายบอกว่ามันมีหลุดมาอีก ซึ่ง ไม่รู้หลุดเนี่ยจะเป็นตัวร้ายหรือว่าจะเป็นตัวดี หรือเป็นสกอร์เปียนหรือเปล่า เป็นมิสเตอริโอหรือเปล่า เป็นโวเจอร์หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่สไปเดอร์แมนสองคนนะไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้ อาจจะนะก็บอกว่าเขาอาจจะมาแต่หนังอาจจะไม่ปล่อยตัวอย่างอาจจะกักไว้ในหนังเต็ม เดี๋ยวบางทีก็อาจจะไม่อยู่ก็ได้ ก็ใครจะไปรู้นะครับ ก็ต้องไปดูในหนังอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคก็คลิปนี้นะ ผมให้คะแนนไปเลยนะห้าเต็มห้านะครับสำหรับ Spider-Man ภาค No Way Home นี้นะครับ สุดยอดจริงนะครับ ตัวอย่างนี้ ผมผมพีคสุดคือลิซ่า Green Goblin อ่ะ คือพีคแบบโคตรพ่อโคตรแม่พีคอ่ะ เพราะลิซ่าเนี่ยเราเราในตัวอย่างแรกเราจะเห็นแวบๆใช่ไหมยังไม่มีว่าจะมาจริง ส่วนในตัวอย่างนี้มันเห็นชัดๆว่าเป็นลิซ่าเลยเป็นกิ้งก่าเลยที่อยู่เป็นแบบเป็นตึกที่แบบสไปเดอร์แมนโดดพุ่งกับโดดพุ่งไปที่แซนแมนลิซ่าแล้วก็เอเล็กโตนะครับผม แล้วก็ Green Goblin ที่เป็นแบบโผล่หน้าออกมา โอ้โหแม่งโคตรพีค ซึ่งแน่นอน Green Goblin ในภาคเนี่ยเป็น Green Goblin จากภาคจากเวอร์ชันแซมไรมีแน่นอนนะครับผม โทบี้แม็กไกวร์แน่นอนนะไม่ไม่มีไม่น่าใช่เวอร์ชันแอนดรูว์การ์ฟิลด์นะครับเพราะหน้ากากวันนี้มันมีแค่ภาค เวอร์ชันแอนดรูว์การ์ฟิลด์เอ้ยเวอร์ชันโทบี้แม็กไกวร์สับสนมันแล้วสมอง โอ้โห สุดยอดจริงครับ Spider-man No Way Home สุดยอดจริงๆ ไม่เคยคิดว่า โอ้โห จะได้อะไรอย่างนี้ มันสุดยอดโคตรพ่อโคตรแม่สุดยอดแหละ แล้วไปดูในโรงดีกว่านะครับผมก็ในโรงอาจจะแบบนั่นได้วันนี้นะ เรื่องนี้ผมแนะนำให้ดูไปให้ไปดูในโรงเลยนะ บอกก่อน ดูในโรงน่าจะมันแน่นอนนะครับผม โอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย